พยาบาลห้วยเกิ้งอุดรธานี เป็นน้ำมัน นวด ส่วนมากจะเป็นน้ำมันนวดอันนี้เป็นอะไรครับเนี่ยทำไมทำเป็นลูกกิ้ง
อันนี้ น้ำค่ะ
ขาจักรแลหรือเปล่า
ไม่ค่ะอันนี้เป็นอันปาล์มค่ะ
อะไรนะ
ไม่ใช่มันเป็นปาล์มกัญชาค่ะที่ทา
เหรอ อ๋อที่ว่าเขาเอาไปชงกินใช่ไหมครับผม
ไม่ไม่ชง
เหรอ
อันนี้เป็นเศษน้ำค่ะทา
เป็นยังไง
พี่ลองดูก่อนได้
อ๋อ มันเป็นเหมือนพวก ยาดมหรือเปล่า
ใช่ค่ะคล้ายๆกับยาดมค่ะ
โอ้แต่ว่าใช้ปาล์มเลยครับผมเดี๋ยว
นะคะ
สักหน่อย หอมดีเหมือนกัน
อันนี้เป็นปาล์ม มันยาหม่องค่ะแต่ไม่สกัดของกัญชา
แต่จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะ
ใช่ค่ะ
เออเข้าท่าดี
อันนี้เป็นน้ำมัน
โอเคครับขอบคุณครับ เป็นน้ำมันต่างๆนะครับผมมาจากอุดรธานีห้วยเกิ้งเอ้ย อ่ะไป ด้านนู้นนอกบ้าง รายการนวด อันนี้ โรงพยาบาลพระจันทร์ฟั่นเราเข้าไปดูสักหน่อย ของจังหวัดสกลนครนะครับผม เป็นยาที่ทำมาจาก มะขามป้อมเอ้ย มะขามนะครับผม ส่วนมากก็จะเป็น สกัดมาจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยเนาะ ยาสกัดนะโอ้มีแต่ขมิ้นชันก็ยังมีเลยนะฟ้าทลายโจร ยอด เมี่ยงคำเหรอ <laughs> เมี่ยงคำกำลังฮิตนะครับผม เนี่ยตัดได้สวยงามมากเลย
เมี่ยงกลีบดอกบัวครับ ดอกบัว หวงหามครับผม ตัวนี้จะเรื่องของบำรุงสมอง
อันนี้จัดไว้ให้ชิมใช่ไหมครับ
อ๋อยังครับ
เหรอโอ้โห โอ้รัฐมนตรียังไม่มา ถึงว่าตัดได้สวยเลย นี่เป็นอะไรเอ่ย เป็นไวน์ป่ะ โอ้มีเนื้อโคขุนด้วย
เนื้อหมูทอดครับผม
ขุนด้วย
ส่งไปกฤษฎีกา มันยุ่งยากขนาดไหน ส่งไปกฤษฎีกากฤษฎีกาตรวจสอบตรวจให้แล้ว ก็ส่งเรื่อง
จังหวัดไหนเอ่ย สกลนครโมเดล ของสกลนครบ้านเฮาเองเนาะ
ในขณะนี้ กำลังทำประชาพิจารณ์อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเรียบร้อยดีวันที่ 13 เดือน
ส่วนมากจะเป็น สกัดมาจากมะเขือเทศบ้าง จาก ดอกโอ้ เป็นพัน ก็ทำแพ็กเกจได้สวยมากเลยนะ
มาดำเนินการผ่าน QR code แล้วก็ให้ความคิดเห็น
สบู่ ใบบัวบก
กฎหมายอสมท่านอาจจะบอกว่าทำไมช้าอย่างนี้วะอะไรเงี้ย
วันนี้ทำสวยมากเลย ขายตลับเท่าไหร่ครับ
80 บาทค่ะ
มันสวยคนเลยมันก็เลยแพงใช่ไหม
ตลับ
สวยบางคน
ต้องบอกว่าแพ็กเกจจิ้งมาแพงค่ะด้วยกระปุกที่เป็นโลหะค่ะ
ถึงว่า
ก็เลยทำให้ราคาค่อนข้างสูงแต่ว่าสามารถนำกระปุกไปใช้
สวยเป็นคนแนะนำเลยนะครับผมโอ้ย นี่มีกี่สีครับผม
มีทั้งหมด
มันเป็นยาดมแบบสูตรธรรมชาติใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะเป็นกลิ่นจากสมุนไพร
มีให้ลองดมดูไหม
ให้ลอง test ดู
นะครับขออนุญาต
ค่ะ
หอมชื่นใจมากเลยครับผม นี่ครับจากตลับใหญ่ๆอย่างนี้ทำมาเป็นตลับเล็กอย่างนี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะพกพาสะดวก
ตัวเดียวกัน
น่ารักนะคะเป็นยาดมแบมค่ะอันนี้เป็นของ
ครับ
หอมสกลค่ะของจังหวัด
แล้วตลับหนึ่งนี้มันใช้ได้นานไหม
ใช้นานมากค่ะเพราะว่าของเรานะคะจะมีการเคี่ยวน้ำมันสมุนไพรไว้ด้านล่างเพื่อที่จะให้กลิ่นนะคะมันระเหยขึ้นมาเรื่อยๆเมื่อสมุนไพรจากกลิ่นจากด้านบนของสมุนไพรออกไปนะคะก็จะมีแบบกลิ่นที่อยู่จากด้านล่างนะคะระเหยขึ้นมาแบบนี้ ข้างล่างก็จะมีการเติมใส่น้ำมันเคี่ยวเข้าไปค่ะทำให้มีกลิ่นที่อยู่ได้นาน
แบบถ้าหมดแล้วเราก็มาเติมได้ใช่ไหม
เติมได้ค่ะหรือว่าจะซื้อเป็นกระปุกพลาสติกแบบนี้ไปไว้
ยังไง โอ้ มันมีแบบเติมแบบ refill
ใช่ค่ะสามารถเอาไปเติมคู่กันได้เลยหรือว่าใครบอกว่าอันเล็กมันดมไม่สะใจกระปุกนี้ก็พกพาง่ายดมได้
ครับผม สุดยอดเลย แล้วแต่แบบเติมนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้50 บาท
โอ้ มันก็เอามาอันนี้หมดเราก็มาซื้ออันนี้
ใช่
แบบว่าเราไม่ต้องไปซื้ออย่างนี้อีก
ใช่ค่ะ
หรือว่าเราอยาก
สามารถเติมได้
สะสมเป็นคอลเลกชันก็ว่าไป
ได้ค่ะ
ก็เอาทุกสีเลย
หรือว่าเราอยากจะใช้กระปุกไปใส่กลิ่นอื่นที่เราชอบก็สามารถทำได้ค่ะด้วยความว่าเขาเป็นโลหะเขาจะใช้ได้ทนแล้วก็อยู่ได้นานมากค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้สุดยอดเลยนะครับผม เราไปดูซุ้มอื่นบ้าง สกลนครโมเดล เป็นอะไรเอ่ย เป็นเหมือนลักษณะต้มอะไรสักอย่างนะ
วันนี้ได้กี่ล้านคน
เป็นอะไรครับผม
น้ำมันหอมระเหยสกัด
โอ้น้ำมันหอมระเหยสกัดผมนึกว่าเป็นอะไรครับ <laughs> ครับเบียร์ครับเหล้าอะไรเงี้ย
มันได้ทั้งสองค่ะเพราะว่าตัวนี้นะอุปกรณ์นี้จะเป็นเครื่องกันเหล้าค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเปลี่ยนหัวก็จะเป็นกันสมุนไพร
อ๋อเรามาใช้เป็นเครื่องที่กันสมุนไพรเหล่านี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วมาเป็นอย่างนี้
อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นเหล้าค่ะอันนี้จะเป็นเหล้าส่วนพวกนี้จะเป็นสมุนไพร
นี่นะ กันมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมครับผม แล้วก็มาบรรจุภัณฑ์ขายขวดเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย
ตามขวดค่ะเพราะว่าผลิตภัณฑ์แต่ละอันเนี่ยจะให้ยิวที่ต่างกันทุกอย่างจะตามยิวค่ะอย่างมะแขวนเนี่ยก็จะ750 บาท เนี่ยค่ะ
ใช้ได้นานไหมครับหนึ่งขวดเนี่ย
อยู่ที่วัตถุประสงค์ของการใช้งานค่ะว่าเราจะไปทำอะไรอย่างเงี้ยถ้าไปต่อยอดเป็นสมุนไพรหรือเป็นยาเป็นอะไรเป็นเครื่องสำอางมันก็แล้วแต่
ครับ
หลัก200 300ก็มีค่ะแล้วแต่ผลิตภัณฑ์ค่ะอย่างขิงเนี่ยจะแพงหน่อยเพราะว่ามัน
มี
ให้ยิวที่น้อย
ผมเห็นแวบๆอยู่มีน่าจะมีกัญชาด้วยหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหมโอ้ หรือว่าสายตาผมตาลายไป <laughs> โอเคครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ไปไหนเนาะ ไปด้านนู้นบ้างนะ นี่คืออะไรแผนอบ โอ้เป็นอุปกรณ์ ใช้ในการ นวดนะครับ ขัดตัวนวดเท้าบำรุงผิว โอ้โห
ดอกเกลือสปาครับจากกุดเรือคำ
โอ้โห ใช้ขัดตัวใช่ไหมครับผม
ใช่ครับขัดตัวขัดนะก็คือจาก ดอกเกลือบริสุทธิ์ของเราเนี่ยครับ ผ่านการต้มแล้วก็เป็นการต้มใส่มะตูมด้วยแล้วก็ผสม ดอกลีลาวดี
แล้วทำไมมันมีสีสันสีสันนี่คือเราใส่อะไรเข้าไปเนี่ย
อย่างเช่นสีน้ำตาลเนี่ยก็เป็นจากมะขาม นะครับจากมะขามแล้วก็ส่วนสีส้มสีแดงเนี่ยเราได้จากฝางได้จากดอกจำปาแดงนะครับแล้วก็จากดอกกระเจี๊ยบด้วยส่วนสีขาวเนี่ยก็จากมะพร้าว
โอ้
สนับสนุนผู้สนับสนุนทางด้านนี้ครับ
เอาโหครับ
ผู้ในการกองของเรา
สุดยอดเลยครับผมจากอบจ.สกลนคร
อบจ.สกลนครครับผม
เนี่ยมีแต่คนสวยๆงั้นเลยนะครับ <laughs> บุคลากรนะครับผม นี่คือ ผ้าไหม ไปดู มีนวดด้วย ดูแลผู้ป่วย อ๋อ มีการสาธิตด้วยนะมีการสาธิตการ ปั๊ม สาธิต จุดที่ทำให้เห็นนี่คืออะไรเอ่ย
อันนี้จะเป็นจุดของแพทย์แผนไทยครับเป็นจุดที่ใช้สำหรับการนวดแต่ว่าจุดบางจุดมันก็จะมีความเขาเรียกว่าซ้อนกันกับทางจุดของแพทย์แผนจีนอย่างเงี้ยครับ
อ๋อฝังเข็มอะไรพวกนี้ใช่ไหม
มีฝังเข็มด้วยครับอันนี้จะเป็นการดูแลผู้ป่วยในระยะกลาง
นี่ไง เข็มเต็มหน้าเลย โอเคครับขอบคุณครับ นี่ก็จะเป็น สุขภาพ
ให้ได้
ผู้อัมพาตกลุ่มอาการปวดเข่าเป็น จุดตรวจสำหรับผู้สูงอายุคนที่มาร่วมงานนะ จุดตรวจ นะ โอเค จะรอรัฐมนตรียังไม่มานะเสร็จจากซุ้มใหญ่